นี่น้องโอโม่ น้องโอโม่ครับ มองกล้องหน่อย โอ้ย
อยากแจม มาละมาละ
ซนซน
มาแล้ว ถ่ายยังปอเลยวันวัน
โอโม่ ถึงวันที่8 เดือน 6 56 เพศอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ลุ้นให้เป็นตัวผู้ นู่น นี่มาละไอ้นี่อิจฉาเขานี่ น้องก็ตกใจนะ
ครัว
โอ้ โดนพี่แกล้งโดนพี่แกล้งหนูโตก่อนเนาะล้างแค้น โตเสร็จไล่งับเลย โอ้ย